ล้มล้มล้มเนี่ยล้มล้มนอนนอนไปเลยนอนไปเลย
ค่อยๆค่อยๆ
ไอ้หนูหนูหนูไปไปไปปลดปลดล็อกให้หน่อย
เปิดประตูไว้เปิดประตู เอาฝั่งไหน
ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกข้างหน้าก่อน
ทางนี้แหละ เอาว่ามานี่แกจะเดินไกลไง ไม่หักเนาะนิดเดียว ไปเอาไอ้แอลกอฮอล์เช็ดหน่อยนะที่บ้านมีไหมแอลกอฮอล์ได้ไหมเอาขาไปขวาไปก่อน
เวียงเวียงตูดเข้าไป
ไปนั่งกระเป๋ารถหลวง
ตำรวจเขานะ
เออเราเคยตรวจหรือเปล่าสมัยก่อนอ่ะ
อ้าวป้า
ครับครับ
ป้าผมไปส่ง
ล้มไม่ขาเฉยแล้วจัดไปเลย โอ้โห เอ๊ะไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
โอ้เนี่ยลำบากอย่างนี้แหละพอรู้ว่าไปไม่ค่อยไหวก็อยากจะแล้วหูแกก็ไม่ดี
ยังวงอะวงนั้นอะหน้าโรงพักอะ
อืม
โอ้
ล้มปุ๊บแกขาจีเลยนะ
ยังดีเว้ยไปเจอ.